สวัสดีครับช่างแบงค์ครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับอ่าภาพแนวเดินท่อต่างๆนานาของแต่ละชั้นครับนี่ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ชั้นหนึ่งครับ จ่ายไปที่ชั้นหนึ่งทั้งหมดครับระบบแอร์ระบบไฟฟ้าแสงสว่างและปลั๊กครับแน่นี่ก็เป็นหัวรางครับที่เข้าห้อง เอ็ม ดี บี ห้อง center ของตึกนี้นะครับอ่าก็ ค่อยๆทำไปครับแต่ก็นึกแล้วก็ใจหายเหมือนกันงานใกล้จะเสร็จแล้วทำมาหลายเดือนครับวันละนิดวันละหน่อย ก็มีความสุขดีนะครับกับการทำงานลักษณะนี้ค่อยๆทำไปไม่รีบไม่ร้อนอะไรนี่นี่ก็เป็นชั้นสามก็เป็นชั้นที่ทำให้ใครหลายๆคนได้รู้จักกับช่างแบงค์นะครับ นี่เลยแนวนี้เลยครับอ่านี่ก็เป็นแนวชั้นสามครับและนี่ก็เป็นชั้นหนึ่งส่วนชั้นสี่ครับยังไม่ได้เก็บครับ อยู่ในขั้นตอนที่กำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่ครับ เออยังไงก็นะฝากติดตามรับชมกันด้วยล่ะแอเป็นไงจ้าบไหมเนี่ยเดินไปไม่ได้ใช้อะไร เสียแรงไปซะฟรีๆเลยโถ่เอ้ยไม่น่าเลย นี่เป็นไงพาเดินชมชั้นหนึ่งต่อครับชั้นหนึ่งนั้นทำยากครับเพราะอุปกรณ์มีน้อย นี่ก็เป็นชั้นหนึ่งท่อนท้ายครับครึ่งหลังของชั้นหนึ่งครับยังไม่ได้เซตระดับแล้วก็ตัดเลยแต่ตอนเนี้ยจริงๆแล้วหน้างานนะความคืบหน้าก็คือร้อยสายเสร็จหมดแล้วครับติดหลอดเทสอะไรหมดแล้วครับเอาแนวเดินท่อมาให้ชมเฉยๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมเพจช่างไฟฟ้าสระบุรีและช่างแบงค์เองจ้ะ ด้วยนะครับอืม ไปแล้วบาย